สับสนในหมู่พี่น้องประชาชนว่าแล้วจะให้ถือปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดหรือมาตรการได้ชัดเจนก็คือต้องถือเอามาตรการที่จังหวัดได้มีการประกาศไป นะครับอันนี้เป็น แล้วก็ในข้อเท็จจริงก็เป็นไปตามนั้นนะครับว่า มาตรการทุกมาตรการให้เข้ม ได้ มากกว่ามาตรการที่ศบคได้อื่นๆก็เป็นไปตามมาตรการที่ศบค นะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ ต้องเรียนวันที่ 6 ก็ถือว่ากักตัว 10 วันตามมาตรการที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งคลายขึ้นก็จะได้มาพิจารณากันใหม่หรือว่ามีประเด็นปัญหาอื่นที่เป็นข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนของ สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศมาเลเซียที่พบว่ามีการแพร่ระบาดความเข้มข้นในการดูแลมากยิ่งขึ้น ก็ได้มีการสั่งการให้ คณะกรรมการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้มาประชุมเพื่อที่จะกระชับเชิญตอบครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการโรคติดต่อและผู้เข้าร่วมประชุมนะคะและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จังหวัดสงขลา เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
อาเซียนครับของอาเซียนนี่ทางมาเลเซียมีการระบาดเพิ่มเติม ซึ่งทำให้จำนวนการป่วยรายวันหมอช้างนะครับต่อครับ ครับ ทีนี้เนี่ยก็ เราเข้าใจว่า เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าสถานการณ์เขาแย่ลงได้ด้วยลักษณะของ เป็นวัคเคยพูดนะฮะแอสตราเซเนกาเนี่ยจะมี การรายงานว่ามีผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ให้ดีกว่าไม่ให้ต่อ ครับส่วนทางฟิลิปปินส์ก็คือจะขยายการล็อก ครับนี่คือข้อมูลโดยรวมครับหลังจากที่จำนวนการป่วยของคนก็ มีรายนามตามจังหวัดเหล่านี้ครับต่อครับ ครับก็อันนี้จะเป็นข้อมูลจากทางศบคที่จะมีการรวบรวมว่าจุดมีความสำคัญและค่อนข้างน่าเป็นห่วงในกรุงเทพในตอนนี้ครับ ถ้าได้รับข่าวตอนนี้ที่อาศัยในแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่ชุมชนแออัดแต่ว่าอยู่ในโซนเดียวกันอย่างเช่นคอนโดหอพักเนี่ยเจอ111รายนะครับเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดขนาดใหญ่ของประเทศนั้น ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ย มีคนที่ไปประวัติไปสัมผัสสถานที่เหล่านี้หรือไม่กระทั่งคนที่กลับมาจากกรุงเทพนี่อันนี้ก็ ให้มีพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอยู่ 6 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ปทุมนี้เป็นข้อมูลของวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับเจอผู้ติดเชื้อในประเทศ 31 รายนะครับแล้วก็
ให้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ สองนะครับการกำหนดพื้นที่สถานการณ์นะครับ คุณหมอก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ3กลุ่ม